สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กลับมาเบิ่งอีกแปลงหนึงนะคะนี่อีกล็อกหนึง เบิ่งแล้วไม่ work เลยจ้าเพื่อนๆจ้าฝนมันแรงหลาย ดูมันของยายน้อย จักสิรอดบ่รอดเด้อพี่น้องเอ้ย ความหวังตั้งไว้สงสัยสิเหมือนจะพังทลายพุ่นละพี่น้องจ๋าเด้อเบิ่งแหน่ ต้นนี้ก็ไปแล้วจ้ะนี่ ถ้าฝนมามาอีกนี่ก็คือ ถ้าฝนตกซ้ำนี้แล้วถิ่มไปเลยนี่ก็ซ้ำมาลวกนะคะเพื่อนๆ ต้นมันยายน้อย ดูเนี่ย โอ้ย มันแต่เป็นตาเหลือใจแท้พี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าบ่ตก หอก็มาตกมื้อนี้นี่ เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง ตกมาพอลิ้นพอได้ชุ่มอยู่จ้ะนี่ ประมาณนี้ ดูแล้วไม่ work เลยจ้ะเพื่อนๆ ฟังทางนี้ก็พอฟังทางนี้ดิ งามเป็นจุดๆจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ากะ เหลืองหลาย เหลืองมากเลย นี่ เบิ่งผู้อยู่บ้านก็บ่ได้มามาเซาะมันออกจากมันนะคะนี่ สงสัยสิได้มาหาไร่เซาะจ้ะเพื่อนๆ อยู่บ้าน คนอยู่บ้านก็บ่ได้มาทำงาน มันก็เลยกลายเป็นสีรกๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าเขาก็มาเก็บหญ้าไว้อยู่จ้านี่ ดู เหลืองไปเบิดเลยจ้าเพื่อนๆนี่ บ่ค่อยจะ work นะคะนี่มันปีนี้ เกิดดีแต่เสียทีมันมาแล้งจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้แล้งหลาย ก็งามเป็นหม่องๆจ้าเพื่อนๆ จักว่าสิรอดบ่รอดเด้อล็อกนี่ก็ได้ ถ้าฝนบ่เร่ง ก็อาจจะได้ ถ้าฝนเร่งก็อาจจะได้เก็บกู้เร็วอีกจักหน่อย เพราะว่า พื้นที่บริเวณนี้มันชุ่มน้ำจ้ะเพื่อนๆ สายพันธุ์อันนี้สายพันธุ์ สีทอง ก็บ่ค่อยปานใดดอกพี่น้องจ๋านี่ บ่ค่อยจะ work อันนี้มาอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่ ก้านแดง อันนี้ก็จัดว่า work อยู่จ้ะนี่ แต่ว่า ก็บ่รู้สิส่ำใดนะคะ บอกบ่ถูกจ้า เพราะว่าของมันอยู่ในดินเนาะ อาจจะ ยังบ่รู้ว่าสิได้ตามเป้าหรือบ่ได้ตามเป้า อันนี้ก็ไว้ลุ้นกันอีกทีจ้ะเพื่อนๆ แล้งหลาย บ่ค่อย work จ้าเพื่อนๆ